ในบทกลอนในบทอาขยานมันก็จะมีคำศัพท์ ลองค้นหาดูซิคำศัพท์ไหนบ้างที่นักเรียนไม่คุ้นหูไม่คุ้นตายังไม่รู้ความหมาย มีคำไหนบ้างลูก เอาบรรพตบรรพตหมายถึงอะไรพอจะทราบไหมเอ่ยบรรพต ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต บรรพตหมายถึงอะไรลูก
ภูเขา
ขึ้นไปบนภูครับ
ภูเขาบรรพตนี่ภูเขา มีอะไรอีกโยคีโยคีหมายถึงอะไรลูก
สีครับฤาษีครับ
ฤาษีครับ
ฤาษ
ฤาษีครับ
ี มีอะไรอีกสำแดงสำแดงสำแดงหมายถึงอะไร
แดงครับ
อะไรนะ
แสดงอิทธิฤทธิ์
เป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์
เวทมนต์
ใช้ได้ อบิดามารดาล่ะคุ้นหูดีบิดามารดา
พ่อแม่
พ่อแม่
พ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่
โอเคเก่งมาก
พ่อแม่ ค่ะ
อภาระงาน
พ่อแม่
อภาระงานของวันนี้นักเรียนจะได้หาคำศัพท์จาก บทที่1การผจญภัยของสุดสาครเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนไม่เคยรู้จัก หรือเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนต้องการรู้จักสักคนละ20คำ ทำลงในสมุด ในรายวิชาภาษาไทยฝึกเขียนด้วยปากกาตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ถ้าเป็นตัวเลขฝึกใช้เลขไทยนะลูก ในรายวิชาภาษาไทย ฝึกเขียนด้วยปากกาถ้าไม่มีปากกาถึงใช้ดินสอด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดไม่ใช่แค่รายวิชาภาษาไทยนะวิชาอื่นหนูก็สามารถ ปรับใช้สามารถเอาไปปรับใช้ได้เพราะว่าถ้าเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดพื้นที่ในการเขียนหนูก็จะมีมากยิ่งขึ้นถ้าเขียนเต็มบรรทัดเป็นไงลูกเขียนพอไหมเอ่ย เขียนพอไหมเต็มบรรทัด
ไม่ค่อยพอครู
ไม่ค่อยพอการเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็มีส่วนสำคัญที่จะให้นักเรียนได้เขียนมากขึ้น ทีนี้ ครูจะมาแนะนำช่องทางในการสืบค้นข้อมูลหรือการหาความหมายโดยใช้พจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจออีกอันนึงให้ดู เป็นตัวอย่างทีนี้แอปพลิเคชันที่ครูจะแนะนำ จะเป็นพจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ลองเข้าไปดูซิ หนูสามารถค้นหาความหมายของคำ โดยการ search เข้าไป ในแอปพลิเคชันตัวอย่างหนูอยากหาคำศัพท์หาคำว่าอะไรดี กุมาร สมมุติว่าครูต้องการที่จะค้นหาคำว่ากุมาร ครูก็ search เข้าไปคำว่ากุมาร มีไหมคำว่ากุมารคำว่ากุมาร มีคำศัพท์คำนี้อยู่ในพจนานุกรม ลองคลิกเข้าไปดูกุมารหมายถึงอะไรลูก กุมารหมายถึงอะไร
เด็กชาย
เด็กชาย กุมารหมายถึงเด็กชาย ถ้าจะ search คำใหม่ล่ะ ลอง search คำใหม่จะหาคำว่าอะไรดี จะหาคำว่าอะไรดี
ปัดพินครับ
ปัดพิน
ปัดพินครับ
อะไรนะ
ปัดพินครับ
สะกดยังไงเอ่ย
ปอปลาแม่นกาดทอถุ
ถอถุง
งพอพานสระอินอหนูครับ
เอามันไม่มีคำศัพท์นี้นี่
มีในหนังสือครับ
หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย
หน้าที่29ครับ
หน้าที่29หาคำยากให้ครูซะแล้วเนี่ย
หน้า28ครับ
หน้า28
บรรทัดที่5ครับ
1 2 3 4 5มันคล้ายๆมันมาจาก คำว่าปัตตภี มาจากคำว่าปัตตภีแต่เขาปรับให้เป็นปัตตพินเพราะว่ามันจะไปคล้องจองกับคำว่าถิ่น มันมาจากคำว่าปัตตภี เห็นไหมลูก คิดว่าเป็น
ขอบ
ปัตทินที่ถิ่นฐาน มันจะไปคล้องจองกันซึ่งมันมาจากคำว่าปัตตภี คำว่าปัตตภีหมายถึงอะไรเนี่ย ปัตตภี โดยส่วนมากก็จะเป็นพื้นดิน เป็นพื้นดินนะลูก นี่ก็เป็นตัวอย่างการหาความหมายของคำ นอกจากจะเป็นการหาความหมายของคำแล้ว ยังสามารถ เช็คคำถูกเช็คคำผิดในนี้ได้ด้วย สมมุติว่าหนูไม่มั่นใจคำไหนก็สามารถที่จะมา search ดู ในนี้ได้ สำหรับใครที่มีโทรศัพท์สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ ใครที่ พอจะมีพื้นที่ว่างก็สามารถดาวน์โหลดไว้ได้นะลูก วิธีการดาวน์โหลด เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ถ้าเป็นของ Android สำหรับของครูเป็น App Store ใช่ไหมหนูก็จะเข้าครูก็จะเข้าไปในแอปพลิเคชัน จากนั้น search ค้นหาคำว่า พจนานุกรม พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน เห็นไหมลูก อันที่สอง คลิกเข้าไป ในที่นี้ของครูคือดาวน์โหลดไว้แล้ว ขนาดครูยังใช้ไว้เลย <laughs> เพื่อเช็คคำถูกคำผิด แล้วก็หาความหมายคำศัพท์ที่มันยากๆ ฉะนั้นนักเรียนก็ ดาวน์โหลดไว้ได้นะลูก จะได้เอาไปใช้ ไม่ใช่แค่รายวิชาภาษาไทยอย่างเดียว ตัวนี้ก็เป็นวิธีหรือช่องทางในการหาความหมายอีกอย่างหนึ่ง นักเรียนจะหาความหมายช่องทางใดก็ได้ บางคนถ้ามีพจนานุกรม ก็สามารถสืบค้นข้อมูลจากพจนานุกรมได้ หรือ ใครที่มีเน็ต ก็หาใน Google ก็มี แต่สำหรับแอปพลิเคชันนี้สามารถค้นหาได้ขณะที่ออฟไลน์ก็ได้ ค้นหาอยู่บ้านก็ได้ มันก็เลยสะดวกต่อนักเรียนมากกว่า นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ครูแนะนำ ครูไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องใช้รูปแบบนี้ในการหาความหมาย หนูจะหาด้วยวิธีการไหนก็ได้ตามความสะดวกของหนู เนาะ โอเค ตอนนี้ของครูยังแชร์อยู่หรือเปล่าลูก
แชร์อยู่
แชร์ค่ะ
แชร์อยู่ครับ
ล่าสุดเหมือนจะค้างเลย <laughs> ทีนี้ภาระงานให้นักเรียนค้นหาความหมายของคำจากเรื่องการผจญภัยของสุดสาคร ทำลงในสมุดรายวิชาภาษาไทยจำนวนกี่คำลูก
20
20 คำ
10
20 คำขึ้นไปครับ
20ค่ะ
10
20 คำ โอเค ปิดไมค์ก่อนนะลูก ทีนี้ครูมีแนวทางในการทำ ปิดไมค์ก่อน อย่างเช่นตัวอย่างของครู ก็จะมีตาราง3ช่อง ช่องที่1เป็นลำดับที่ ช่องที่2เป็นคำศัพท์ ช่องที่3เป็นความหมาย ลำดับที่1คำศัพท์ที่นักเรียนต้องการค้นหาคือคำว่า นรินทร์ ความหมายก็คือพระราชาหรือพระมหากษัตริย์ นี่เป็นตัวอย่าง นักเรียนสามารถไปปรับในการทำงานของนักเรียนได้